ต้มซุปค่ะ ปีกไก่ค่ะ <laughs> ยังไม่เดือด หอมใหญ่ มันฝรั่ง วันนี้ไม่มีแครอทค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศถ้าซื้อบ้านเรานี่ก็จะเป็นตำหนิอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราต้องปาดออก ถ้าซื้อตลาดสันป่าคอยก็ดีค่ะ ไม่มีตำหนิ <laughs> ซื้อบ้านเราก็คัดเกรดมาละ ตกเกรดละ <laughs> ล้างเตาล้างแพ <laughs> ฝนตก ใบไม้ลงมาจากหลังคา <laughs> เดี๋ยวเอามันเอาหอมใส่แล้วก็จะไปอาบน้ำ <laughs> ให้น้ำเดือดก่อน